ได้เวลาเต็มอิ่มทุกความสุข สนุกไปกับปาร์ตี้เกมโชว์สุดฮามาแล้วครับกับ Hollywood Game Night Thailand ซึ่งก่อนที่จะไปสนุกกันในบ้านนายฝรั่ง เหล่าซุปตาร์และทีมงานทุกฝ่ายก็ได้ผ่านการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด ตามพรกฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด รับรองว่าสนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอนครับ และในวันนี้ส่งท้ายเมษาลันลาไปกับดาราดาวเด่นช่องสามทีมแรกซุปตาหน้าเป๊ะนำทีมโดยนางเอกหุ่นแซ่บเสียงใส ชิปปี้ซิริน พระเอกหน้าไทยหัวใจเกษตร เพชรธกฤษ นักแสดงหน้าเด็กตลอดกาลจ๊ะจ๋าพริมรตา
อะไร เขาเรียกอะไร
ปะทะกับนักแสดงมากฝีมือนำทีมโดยนางเอกสาวหน้าหวานพริมพริมา ดาวร้ายสไตล์เกาหลี ต๊ะวริศ คุณพ่อสายฮาคารมดี มิกบรมวุฒิ
เออ เออ ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ
ไปลงไป
สวัสดีครับพลอยเชอร์มานเล่นเป็นผี
ไม่ใช่พลอยเชอร์มาน
อ้าว หนังผีหนังผี
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการที่ฮาที่สุดในจักรวาลฮอลลีวูดเกมไนท์ไทยแลนด์ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับเชิญเชิญเชิญนั่งตามสบายกันเลย
ทำไมแค่เต้นก็เหงื่อแตกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะจัดให้แบบแอร์เย็นๆเลยเอาให้ฉ่ำเลยนะครับทุกวินาทีต่อจากนี้ไปเตรียมตัวให้ดีนะครับผมมองไปเนี่ยผมมั่นใจว่าทุกคนเนี่ยนะใส่เต็มเกินร้อยแน่ แต่พริมนี่สิ ทำไมหนูมานั่งเรียบร้อยอยู่ตรงนี้ หนูหลงเข้ามาในในกวนของไฮยีน่าแบบนี้ได้อย่างไร
เดี๋ยวรอ
นายฝรั่งนายเข้าใจผิดแล้ว
ทำไมอ่ะ
ตัวนี้แหละตัวเด็ดตัวนี้แหละตัวเด็ด รับรองวันนี้ฮาที่สุด
โอ้โห เอาเป็นว่าใส่กันอย่างเต็มที่ครับแต่ว่าวันนี้เรามาแข่งขันเพื่อหัวหน้าทีมสองท่านนี้ที่อาจจะมีการกลับบ้านด้วยเงินหนึ่งแสนบาท
ครับ
และวงดนตรีที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกอยู่กับเราแล้วครับต้อนรับซีสมาย อ่ะวันนี้รวมตัวเพื่อนซีในบ้านของเรานะครับซุปตาช่องสามทั้งนั้นเลย เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับแนะนำกันก่อนเลยทีมแรกของเรานะครับคุณจ้าจ๋าคุณเพชรและคุณชิปปี้
สวัสดีค่ะ
คนเหล่านี้คุ้นเคยกับผมดีนะฮะตั้งแต่มีโควิดช่วงนี้เราห่างหายกันไปนิดนึงไม่ได้ปาร์ตี้กันเลย
ค่ะ
ทุกคนเป็นยังไงกันบ้างชิปปี้เป็นยังไงบ้างตอนนี้ทำงานอะไรอยู่
ก็ถ่ายละครอยู่ค่ะ
ละครเหรอ
ใช่ค่ะ
ถ่ายเหรอ
ถ่ายค่ะ
เรื่องอะไรอะ
ละตีลวงค่ะ
ละตีลวง
ใช่ค่ะ
คุณเพชรตอนนี้คุณถ่ายละครอยู่ป่ะ
ถ่ายอยู่ครับ
เรื่อง
เอ่อสิบแปดมงกุฎสะดุดเลิฟ ชายเพชรสยาแล้วก็กำลังจะเปิดกล้องรักได้หรือยัง
โอ้โห
แล้วก็
สามเรื่อง
พรหมลิขิตครับสี่ครับ
สี่เรื่อง
ครับ
ในสัปดาห์หนึ่งคุณแบ่งเวลาอย่างไรครับเนี่ย
ก็วันไหนที่ไม่มีถ่ายเราแล้วก็แวบไปสวนอะไรเงี้ยช่วงนี้ทำสวนด้วย
เรามีสวนด้วยเราก็ไปทำสวนด้วยขยันขันแข็งมากๆครับดีมากจ้าจ๋าล่ะครับตั้งแต่แฟนคุณสามีคุณให้ตังค์คุณเยอะขนาดนั้นเดี๋ยวนี้คุณรับงานบ้างไหม
รับค่ะ ก็ไปดูตามรายการแล้วก็เผื่อว่าจะเอาเงินไปซื้อรายการไหนดี
อ๋อเดี๋ยวนี้ ที่มาวันนี้นี่ต้องขอบอกว่าคุณจ้าจ๋าเนี่ยมาในฐานะของผู้สนับสนุนรายการ
ครับผมสปอนเซอร์ใจดี
ไม่ได้มาแข่งนะคะเนี่ย
ไม่ได้มาแข่งนะ
จะมาดูว่าเออแสนหนึ่งเดี๋ยวให้เพิ่ม
มันต้องอย่างนี้อ่ะคุณเล่นกันอย่างเต็มที่เพราะหัวหน้าทีมของคุณแววดาว
สวัสดีค่ะ
คุณแววดาวครับคุณทำอาชีพอะไรครับ
เป็นดีไซเนอร์ค่ะเป็นสถาปนิก
โอ้คุณเจ็บคอเหรอครับทำไมเสียงเป็นอย่างนั้น ผมชงไปผมชงไปซะใหญ่โตคุณมาเป็นสถาปนิกจริง
ๆจริงค่ะ
แล้วแล้วทำอะไรอีกนอกจากสถาปนิกแล้ว
อ่าเป็นนักวิ่งค่ะ
นักวิ่ง
ใช่ค่ะ
วิ่งแบบไหน
วิ่งแข่งวิ่งมาราธอนเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นวิ่ง trail ค่ะวิ่งในป่า จริงจังเลย
อันนั้นนักวิ่งอะไรอันนั้นนักวิ่งมาราธอนวิ่ง trail อันนี้ก็นักวิ่งครับ
วิ่งอะไรฮะ
วิ่งราวครับวิ่งราวครับ
ช็อตเยอะไปหน่อย
คือคุณวิ่งมาราธอนวิ่ง trail คือมันการเป็นการวิ่งอยู่ในป่า
ใช่
เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง
ใช่
นะฮะผมอยากรู้ว่า หนึ่งแสนบาทถ้าเกิดแววดาวได้ไปจะเอาไปทำอะไรครับ
อ่าให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ให้คุณพ่อคุณแม่ให้หมดเลย
ให้หมดเลยค่ะ
ให้หมดเลยนะครับเอาล่ะคุณต้องแข่งกับทีมฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามคุณขอต้อนรับนะครับคุณมิกบรมวุฒินะครับคุณตาและคุณพรีม คนเหล่านี้ไม่ธรรมดาครับยอดฝีมือของเกมการแข่งขันที่บ้านของผมเลยนะฮะคุณมิกครับไม่ได้ปาร์ตี้กันมานานคุณหายไปไหนมาครับตอนนี้คุณทำอะไรอยู่บ้างครับนอกจากเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เพียวที่เป็นเครื่องเอ่อผงซักฟอกที่ดีมากๆที่ผมต้องออเดอร์สั่งมาใช้ที่บ้านตลอดเวลา ฮะ
ครับก็ยังมีปูไข่เยิ้มอยู่ครับ
ปูไข่เยิ้มเอาล่ะ ตอนนี้ผมทิ้งเวลาไว้ให้ตะเขาคิดว่าเขาจะขายอะไร
เฮ้ยผมไม่ได้ขายเลยเลย
คุณไม่มีอะไรเลยเหรอ
ตอนนี้อาชีพหลักผมคือเลี้ยงลูก
โอ้เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกใช่ครับ
คุณก็ทำหน้าที่แบ่งกันกับภรรยาคุณ
ไม่ครับผมดูแลลูกคนเดียวภรรยาผมมีหน้าที่บีบนมให้ลูกกินครับ
เฮ้ย
เขาคลอดผ่าตัดหรือยังไง
อ่าเขาผ่าตัดครับผม
เขาผ่าตัด
นะฮะแต่ว่าลูกผมเนี่ยดีอย่างคือตอนหมอผ่า หมอชะโงกมาหาผมว่าคุณตาครับลูกคุณออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วอย่างเงี้ยตรงเนี้ยครับ แต่เขาก็เลยบอกว่าจะผ่าไหมแต่ผมก็เลยตัดสินใจผ่า
เราแล้วแล้วแล้วลูกออกมาครึ่งตัวแล้วแล้วคุณไปผ่าอะไรอ่ะ
ใช่ครับผ่าผ่าตรงท้อง
อ๋อแล้วเขาดึงย้อนสอนกลับออกมาเหรอครับ เฮ้ย
เหตุผลทำไมถึงถึงให้ดึงย้อน
อ๋อมันมันคือเรื่องของเวลาเกิดครับ
ก็ดีคือก็ได้เวลาตามที่คุณต้องการเลย
ครับ
ถูกไหมฮะ
จริงๆคุณต้องขอบคุณคุณหมอนะคุณหมอเก่งมากที่ดึงย้อนกลับมาได้
ใช่ครับผม
หมอเก่งมากหมอเก่งมากเป็นสิ่งที่ดีพริมครับเรามาคุยกับพริมบ้างดีกว่า
พิมมีประสบการณ์การดึงย้อน
ไม่ไม่ไม่อัปเดตผลงานอัปเดตผลงาน
ตอนนี้ถ่ายละครอะไรอยู่บ้างครับ
ป่านางเสือค่ะ
ป่านางเสือ
ค่ะ
อุ้ยอย่างนั้นต้องเอาดอตะลุยป่า
ใช่ตะลุยป่าค่ะบูค่ะบูเรื่อง
บูด้วย
ใช่ค่ะ
โอ้อ่ะหัวหน้าทีมคุณนัทครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนัททำอาชีพอะไรครับ
เป็นข้าราชการทหารค่ะ
เป็นโอ้ข้าราชการทหารนะฮะแล้วแล้วแล้วคุณทำอะไรในหน่วยทหาร
ก็เป็นเสมียนนะคะทำหนังสือราชการทั่วไป
อ๋อหนังสือราชการทั่วไปแล้วคุณ happy กับลูกทีมไหมตะกี้ก็คุยกันแบบ ถ้าท่านจะรู้เรื่องของวงการบันเทิงเยอะอะ
โอ้ที่สุดค่ะ happy มาก
happy มากแล้วก็ถ้าเกิดได้เงินหนึ่งแสนบาทคุณนัทเอาไปทำอะไร
ก็ส่วนหนึ่งเก็บไปเป็นทุนสำรองก่อนค่ะเศรษฐกิจนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยตั้งใจว่าจะไปบริจาคที่มูลนิธิสุนัขจรจัด
อ่านี่ น้องหมาน้องแมวก็จรจัดเยอะนะฮะวันนี้เราแข่งขันทั้งหมดห้าเกมด้วยกันนะครับหัวหน้าทีมไหนที่มีคะแนนสะสมมากสุดมีสิทธิ์เข้าสู่รอบแจ็คพอตเพื่อชิงรางวัลหนึ่งแสนบาท เอาล่ะติดตามกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้หมดเวลาแล้ว คุยกันนานมากยังไม่ได้เริ่มเลยนะครับอ่ะก่อนที่จะเริ่มเกมกันผมว่าเราหาอะไรทานเพื่อเพิ่มพลังกันดีกว่านะครับจัสตินเอาออกมา อยากจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ทานเพราะผมเนี่ยจะมีติดบ้านเอาไว้เวลามองหามื้อไหนที่อยากจะอิ่มอร่อยง่ายๆสบายท้องกินเวลาไหนก็ไม่รู้สึกผิดเนี่ยนะครับ First Pride Thai Taste Plant Based รสไทยแท้ สำหรับคนที่แบบว่ากินเจก็กินได้ กินมังสวิรัติก็กินได้กับทอดมันทรงเครื่องไส้ซอสลาวาอร่อยแซ่บนี่ เข้มข้นสไตล์ไทยนะครับทำจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรตีนสูงมีไฟเบอร์ธาตุเหล็กและคอเลสเตอรอล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อีกด้วย ผลิตด้วยเทคโนโลยี Intraplant นะครับผมทำให้รสสัมผัสนั้นเสมือนกับเนื้อที่นุ่มๆนอกจากนี้ยังมีไก่ทอดเผ็ดซีด ลาบบ่อนทอดและไก่ทอดรสดั้งเดิม จัดจ้านสุดๆเลยนะครับอร่อยเหมือนเนื้อมากๆนะครับจนลืมไปเลยครับว่าทำจากพืชหาซื้อได้แล้วนะครับที่ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะครับหรือสามารถสั่งผ่านออนไลน์ได้เลยเดี๋ยวเขาไปส่งให้ที่นี่ครับ
โอ้โห
โอ้โห บอกเลยว่ากลิ่นรันจวนใจมากๆผมว่าให้จัสตินเอาไปเก็บก่อนดีไหมและเดี๋ยวเราแข่งกันสักเกมสองเกมแล้วค่อยแอบกินนะอาจัสตินเอาไปเก็บก่อนแป๊บนึงครับขอบคุณมากลุยเกมแรกกันเลยดีกว่าครับเกมที่เตรียมไว้ให้แล้วนะครับนี่คือซุปตาพันธุ์ผสม คู่แรกมาเลยครับจ๊ะจ๋าคุณมิกเจอกันก่อนเลยมา วันนี้ขอให้ทิ้งความเป็นพี่เป็นน้องในวงการบันเทิงออกไปให้หมดขอให้มองฝั่งตรงข้ามเป็นศัตรู ยอมกันไม่ได้ ทุกคะแนนมีค่าหมด ถ้าพร้อมแล้วซุปตาพันธุ์ผสมของคุณทั้งสองคือสองท่านนี้ กดแล้วครับ
เฮ้ย ให้แต่ตอบเลยเหรอ
ตอบเลยสองคนนี้ใคร
แม่
ผมยาวเหมือนพี่โป่งหินเหล็กไฟเลยอะ แต่มันก็ไม่ใช่พี่โป่งนะต้อง
นี่เขามีเวลาทั้งวันใช่ไหมครับ
ไม่เดี๋ยวออดมาแล้วถ้าเกิดเขาตอบไม่ได้เดี๋ยวออดมาแล้ว
ใครนะ
หมดเวลา ไม่ทันออดมาก่อนตอบมาสองคนคือใคร
อ๊อฟพงษ์พัฒน์ กับอ๊อฟปองศักดิ์
ออฟสองออฟใช่ไหมกรรมการ ถูกต้อง เฉลยออกมา นี่ไงสองออฟไง คือมิกเนี่ยเขาจะเขาจะรู้เรื่องผมของพี่ออฟใช่ไหมว่าน่าจะเป็นออฟนี้แหละถ้าไว้ผมยาวๆแบบนี้นะแล้วความชัดของคุณออฟปองศักดิ์เนี่ยมามาก่อนเลยป่ะ มาก่อนเลยนะครับผมได้ไปหนึ่งคะแนน คู่ต่อไปครับมาเพชรครับคุณตาครับเจอกันอย่ายอมกัน
ฮะ ล้างมือให้
เออเคลียร์เลยเคลียร์เลยสองคนนี้ คือใครพร้อมแล้วมา
โอ้ย
ใช่แล้ว อ้าวตากดก่อนครับคุณตา
ก๊อฟ Fucking Hero กับก๊อฟพิชยะ
ก๊อฟ Fucking Hero กับก๊อฟพิชยะใช่เปล่า เฮ้ย
ก่อน
สองศูนย์
เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไรนะเดี๋ยวล้างมือให้ เดี๋ยวรอคนต่อไป
แต่พี่ดูเราสองคนเนี่ยอ่อนให้ก่อน
ใช่
ตัวจี๊ดของเราอยู่ที่ชิปปี้
ชิปปี้
อย่าฝากความหวังไว้กับชิป
นี่นี่ก็จี๊ดนี่ตัวนี้ตัวจี๊ดเลย
จี๊ดเลยเหรอชิปปี้พรีมมาเจอเจอกัน
ชิปปี้สู้
สองคนหน้าผสมกันอยู่ซุปตาพันธุ์ผสมของคุณทั้งสองคือสองท่านนี้ใครกับใครครับ
โอ้โห
ง่ายง่าย
โอ้ย
ใครอ่ะ
เอ้ย
ได้แล้วเฮ้ยกดกด
เออดีมาก
ทางนู้นก่อนก่อนพริมใคร
เจี๊ยบลาลานาวะกับใครอ่ะ เจี๊ยบอะไรอีกคนไม่รู้จัก ไม่รู้ชื่ออ่ะ
บอกแล้วเราฝากไว้ตรงนี้
คุณชิปปี้ตอบแบบสวยๆไปเลย
สวยๆเลยชิปปี้
พี่เจี๊ยบลาลานากับพี่เจี๊ยบเป็นต่อค่ะ
พี่เจี๊ยบลาลานากับเจี๊ยบเป็นต่อ
เฮ้ย นามสกุลนามสกุลของเขาอะหนูไม่รู้นามสกุลเขาใช่หนูไม่รู้เหมือนกันเชิญยิ้ม
อ้าว เจี๊ยบลาลานา
กับพี่เจี๊ยบเชิญยิ้ม
เจี๊ยบลาลานาเจี๊ยบเชิญยิ้มให้เปล่า ถูกแล้วหนึ่งคะแนน เฉลยออกมาแล้วนะครับเจี๊ยบลาลานากับเจี๊ยบเชิญยิ้มครับได้ไปหนึ่งคะแนน และต่อไปครับ คุณนัท และคุณแววดาว สู้กัน
เอาอีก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 
พูดตรงนะ เขาเล่นเยอะกว่าพวก
เฮ้ยลักษณะคนนี้นั่งออฟฟิศจนเก็บกดอ่ะ
ดูคุณนัท
อยู่กับเอกสารเยอะจนเก็บกดอ่ะ
เออเก็บกดมาแรงวันนี้จะมาจะมาเอาแววดาวให้ตายให้ได้เลยพร้อมนะคุณทั้งสอง
พร้อมค่ะ
ซุปตาผสมของคุณทั้งสองคือสองท่านนี้ใครกับใครครับ กดไปแล้วคุณนัท
ใบเฟิร์นพิมชนกกับใบเฟิร์นพัสกรค่ะ
ใบเฟิร์นพิมชนกกับใบเฟิร์นพัสกรใช้เปล่ากรรมการ ใช่ โอ้ยแค้นเนอะเราแค้นเนอะ
เก็บไว้ก่อนละกันค่ะเก็บไว้ก่อนละกันค่ะ
นี่พอเฉลยตะกี้เชื่อไหมคุณตอบได้เร็วขนาดพวกเรายังงงอยู่เลยว่าใครวะอยู่อ่ะใช่ไหมอ่ะเอาไปหนึ่งคะแนน ต่อจากนี้ไปหัวหน้าทีมจะเลือกดาราในค่ายของตัวเองมาปะทะกันส่งตัวจี๊ดมาปะทะกันทีละคู่ ฝั่งของคุณแววดาวจะส่งใครมาครับ
ชิปปี้ค่ะ
ชิปปี้มา
ที่บอกว่าอย่าคาดหวัง
อย่าคาดหวังพี่มิก
ได้แน่นอนชิป
มิกบรมวุฒิครับมา
มาเลย
ดูครับดู ไม่มีความเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับที่บ้านของผมนะครับเราโมโหเราโกรธเราจะเอาชนะให้ได้พร้อมแล้วซุปตามาผสมของคุณทั้งสองคือสองท่านนี้ใครกับใคร กดไปแล้วชิปปี้กดก่อน
อยู่ดีๆหนูก็ลืมชื่ออ๋อครูครูอ้วนค่ะ
ครูอ้วน
แล้วก็
อ้วนไหนมีสองอ้วน
นี่
ชิปชิป
นี่เวลายังไม่หมดอีกเหรอครับเนี่ย เนี่ย
อ้วนยูเทิร์น
อ้วนจนมัน
อ้วนยูเทิร์นแล้วก็ครูอ้วนค่ะ
ครูอ้วนกับครูอ้วนอะไรนะ
อ้วนยูเทิร์นค่ะอ้วนยูเทิร์นค่ะ
กับอ้วนยูเทิร์นนะฮะ คุณตกลงเอาอ้วนยูเทิร์นหรือรีเทิร์น
รีเทิร์นค่ะ
อ่าอ้วนรีเทิร์นใช้ปากกรรมการ โอเค ไอ้ไอ้มิกรับไม่ได้
เวลามีเหลือเฟือชิปไม่ต้องกลัว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ
เออ
พี่อ้วนยูเทิร์นครับ เออพี่อ้วนยูเทิร์นฮะมีอะไรคุยกับชิปปี้นิดหนึ่งนะ
สนุกมากสนุกมากอ่ะเฉลยออกมานะครับคุณอ้วนมณีนุชแล้วก็คุณอ้วนรีเทิร์นนะฮะ ได้ไปหนึ่งคะแนน สุดท้ายคู่สุดท้ายส่งใครมาฝั่งนี้ก่อนคุณนัทเอาใครครับ
ถ้าจะเอาฮาต้องพิมพ์มา
อ่ะน้องพิมพ์ค่ะ
แต่ถ้าจะเอาผล
เอาผลเอาผล
เอาผลเองเล่นเอง
เอาผลเอา
อ่ะเอาพี่เอาพี่ตาค่ะ
อ่ะเขาส่งคุณตามาคุณส่งใคร
สนใจไหมคะ
มา
อ่ะเพชรมาเพชรมา
อีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่งอย่ายอมกัน รีบกดไว้ก่อนครับ พร้อมซุปตาผสมของคุณทั้งสองคือสองท่านนี้
เอ้ยเอ้ย
กดแล้วตากดก่อน ตากดก่อนครับใครกับใครครับ
แจ็คแจ็คมากับแจ็คแฟนฉัน
แจ็คมากับแจ็คแฟนฉันใช่เปล่า
ใช่
ถูกต้อง เรียบร้อยเอาล่ะตอนนี้คุณนัทนำไปก่อนสี่ต่อสองคะแนนครับช่วงหน้าหากันต่อนะครับเอาเกมนี้มาครับหกภาพปราบเซียนเดี๋ยวกลับมาดูสักครู่เดียว
สำหรับเกมที่หนึ่งนะคะซุปตาพันธุ์ผสมนะคะก็สนุกมากเลยค่ะแต่ว่าก็แอบงงนิดหน่อยนะคะเพราะว่าภาพเนี่ยแยกกันไม่ออกสักเท่าไหร่เลยแต่ว่าเราต้องยกผลประโยชน์ให้พี่ตาค่ะคุณพ่อลูกอ่อนของเราเก่งมากเลยออกไปสองรอบลดสองรอบชนะจากใสๆรอบนี้